เป็นแม่ลูกกัน
เออ
อ่ะแอมมี่ตอนนี้อัปเดตพัฒนาการหน่อยครับท้องน้องเล็ก
ค่ะ ก็น้อง4 เดือนแล้วค่ะแล้วก็ดิ้นเก่งแต่ว่าให้คุณแม่แพ้ท้องหนักมาก
เป็นไงบ้างเอ่ย อืมคืออาการแพ้ท้องมันเป็นยังไงที่ว่าหนักมาก
<laughs> ก็คือแบบบางทีแทบกินอะไรไม่ได้เลยอะค่ะแล้วก็บางทีหลับๆอยู่เงี้ยเขาก็ปลุกตีสี่ตีห้ามาให้แบบคลื่นไส้มาอ้วกตลอด
อืม
ไปข้างนอกก็จะมีอาการอุ้ยโทษค่ะเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยค่ะ
เออแพ้อะไรเป็นพิเศษไหม
อืมจริงๆอ่ะพอเอมมี่แพ้ปุ๊บเอมมี่ก็กินยาต้านอาเจียนเลยเพราะว่าเป็นคนค่อนข้างจะไม่ค่อยอดทนกับอะไรเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ อืม
ก็คุณหมอหยุดแล้วไม่ให้ยาต้านอาเจียนแล้วเพราะว่ากลัวเป็นอันตรายกับลูก
เออแต่อย่างอื่นมีอะไรต้องระมัดระวังอยู่ไหมครับ
เรื่องความดื้อของเอมมี่ ความดื้อทำงานเยอะทำงานหนักแล้วก็นอนดึกเพราะว่าตั้งแต่เอมมี่มาอยู่เบื้องหลังใช่ไหมคะทุกอย่างเอมมี่ต้องจัดการเองหมด
อืม อืม
มันก็เลยทำให้เราค่อนข้างเครียดแล้วก็มดลูกต่ำ
อืมไอ้นี่มันอันตรายไหมแอมมี่หรือ
อันตรายมากค่ะทำให้คลอดก่อนกำหนดก็พยายามปรับตัวเองให้ทำงานน้อยลงค่ะแล้วก็ไม่เครียดแล้วก็เวลาเกิดเรื่องหรือตามหน้าสื่ออะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยเข้าไปดูคอมเมนต์แล้ว
เออ โอ้ อืม เออต้องไป recheck หาคุณหมออะไรขนาดไหนตอนนี้หรือยังอยู่นะ
เดี๋ยว จริงๆช่วงนี้เจอคุณหมอถี่ขึ้นค่ะ
อืม
อ่าฮะเพราะว่าน้องล่าสุดที่เราไปฟังหัวใจน้องไม่ค่อยได้ยินเสียงหัวใจน้องคุณหมอก็เลยเอาเข้าห้องอัลตราซาวด์แล้วก็น้ำคร่ำเยอะเกินไปค่ะ
อืมแล้วมันต้องจัดการหรือแก้หรืออะไรยังไงไม่มันต้อง
วันนั้นคุณหมอจริงๆจริงๆไม่ใช่คิวหมอคนนี้อะค่ะแต่ด้วยความที่คุณหมอเขาตกใจแล้วเขาก็เป็นห่วงก็เลยอัลตราซาวด์ให้ก่อน
อืม
ก็เลยเดี๋ยววันที่15เนี้ยก็จะรู้เรื่องมากขึ้นค่ะ
อืมอันนี้สี่เดือน
ใช่
เพศค่ะ
น้องได้เพศชายค่ะน้องอะตอม
อ๋อเป็นไง ตามเอาตั้งชื่อแล้วด้วย
ใช่น้องอะตอมเด็กชายดาดุสิตพงศ์สิริกิติรัตน์
อืม
อืม
คือชื่อนี้มันมายังไงอะไรคือเราต้องเป็นอะตอม
ก็ จริงๆอะตอมชื่อตัวเออะมาละวัน
อืม
แล้วจริงๆชื่อเราจริงๆเลยชื่อต้อมพอมาเขียนเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะเป็นทอมก็เลยเป็นน้องอะตอม
เอออันนี้กำหนดคลอดตอนไหน
อ่พฤษภาค่ะ
เดือน เอออันนี้คือธรรมชาติหรือผ่าหรืออะไรไง
ขอคลอดธรรมชาติเพราะว่าสองคนนั้นก็คลอดธรรมชาติเหมือนกัน
เออแล้วจากนี้คือยังไงเราก็กลายเป็นแบบคุณแม่ลูกสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอคลอดเสร็จ
คุณแม่ลูกสามใช่พอคลอดเสร็จก็กลับมาทำงานรับงานเล่นละครแรงๆได้เหมือนเดิม
อืมคือไม่หยุดพักไม่อะไรไม่มีเบรกเลย
<laughs> ไม่หยุดอ่ะคือหนูมีความคือหนูเป็นคนที่บ้างาน
อืม
บ้ามากก็เดี๋ยวถ้าคือพอเรามาอยู่เบื้องหลังหรือไปไหนก็เอาลูกไปด้วย
อืม
ติดเขาเพราะทุกวันนี้ก็คือ ตื่นมาก็ต้องคุยแค่ลูกเตะนิดหน่อยหรือพลิกตัวเอ็มตื่นแล้วหรอคุยกับแม่หรออะไรอย่างเงี้ยอือหือ
เอออย่างลูกเราอีกสองคนเขาว่าไงเออจะมีน้ องอะไรอย่างเงี้ย
เขาคือลูกคนโตเขาจะโลกส่วนตัวสูงเขายังไงก็ได้เอาที่หมามี เอาที่หมามีว่ามันถูกต้องอ่าฮะส่วนคนเล็กเขาก็ค่อนข้างติดแม่ค่ะ
อืม อืม
ถ้าเจอเอมมี่เจอน้องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบมาจุ๊บท้องตลอด
อืมอ่ะกับน้องเสือคือยังไงสถานะเคลียร์หน่อยสิเธอจากข่าวกับเอมี่
อ้าวเคลียร์ไปแล้วนะ
อืมไม่ได้เคลียร์กับฉัน
อ้าวเหรอ <laughs> ก็เป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องกันทำงานด้วยกันค่ะ
อ่ะแล้วที่เข้ามาอะไรนี่ อืม อืมคือ
อือฮึแล้วก็เข้ามาดูแลเสือในฐานะผู้จัดการส่วนตัว
อ๋อคือชัดเจนนะที่ก่อนหน้านี้เรามีข่าวว่าเออจะกงจะกิ๊กหรืออะไรกันอย่างเงี้ยมันไม่มีตรงนั้น
ค่ะ ไม่มีนะไม่มีข่าวกิ๊กกับเสือเลย
อืม
ไม่มีแล้วปกติเอมมี่กับเสือก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปอะไรด้วยกันอยู่แล้วอือหือ
อืม
ก็จริงๆคือเอมมี่ก่อนเมื่อ3-4 ปีก่อนนะเอมมี่เคยสัมภาษณ์เขาตั้งแต่สมัยเอมมี่เป็นพิธีกรเนาะแล้วพอน้องจบมาจากอเมริกากลับมาเมืองไทยคุณแม่เขาก็คุยกับเอมมี่ จริงๆก่อนหน้านี้เอมมี่ไม่ได้รับปากเลยว่าจะเป็นผู้จัดการแค่บอกว่าจะหาผู้จัดการคนใหม่ให้แล้วก็หาดีๆให้เขาไม่เอา
อืม
คุณแม่ไม่เอา
ก็จะเอาเอมี่
เขาจะเอาเอมมี่คนเดียว
อืมเพราะอะไรถึงไปคิดว่าเราไปถูกใจคุณแม่การอะไรเงี้ยถึงเออให้เราแบบ
อือฮึ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณแม่สายมูเหมือนกันกับหนูมั้ง
อืม
อือฮึแล้วเขาถูกชะตาแล้วก็เขาเมตตาเอมมี่แล้วอีกอย่างหนึ่งเอมมี่เขาเห็นเอมมี่เป็นคนตรงๆ
อืม
อือฮึคิดอะไรก็ทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีลับลมคมใน
เออ อืมเขาปลื้มเธอเนาะเชียร์หนักมากลงรูปตัดต่อสุดฤทธิ์
อืม ใช่แล้วแม่ก็ออกมาแบบปกป้องด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้เกรียนคีย์บอร์ดเวลาคอมเมนต์อะไรอยากให้ระวังนิดนึง
อืม อืม
อยากให้เกียรติ นักแสดงหน่อย
อืม
เพราะว่าพวกเราก็เป็นคนเหมือนกันอะอย่าด่าอะไรกันนักเลยคือ จริงๆเอมมี่คือทุกคนบอกว่ากำกวมมันไม่ได้กำกวมนะมันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณไม่เปิดใจรับเอมมี่มากกว่าคุณไม่เปิดใจที่จะ welcome เอมมี่มากกว่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าเอมมี่จะโพสต์อะไรทำบุญยังโดนด่าเลยค่ะเพราะฉะนั้นหนูก็ไม่มีอะไรที่จะพูดแล้ว
อืมมันยากง่ายไงไม่ดูคิวให้น้องเสือแล้วกันเราก็แบบเออเป็นดารานะนักแสดงมัน
เรื่องคิวอ่ะเรื่องคิวไม่เอาพัดเข้ามาช่วยดูแลแต่ว่า มันจะยากตรงที่เวลา ตามหน้าสื่อ เวลาเจอคอมเมนต์นี่ก็กินกันหรืออาจจะเคยกินกันมาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเอมมี่มีความรู้สึกว่า มองในแง่ลบจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือด้วยความที่น้องเสือเขามีโปรไฟล์ที่ดีอยู่แล้วแล้วคุณพ่อเป็นศิลปินแนวหน้าเพราะฉะนั้นเอมมี่จะค่อนข้าง เขาเรียกว่าทำตัวลำบากอ่ะฮะคือทำอะไรมันก็คือก็จะเป็นโดนด่าหมดบางทีเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่พาไปพักผ่อนอีกนะ
อืม
แม่ก็บอกก็ไปด้วยกันดิครอบครัวเดียวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกอุ้ยแม่ไม่เอาเกรงใจกว่าแม่จะพูดให้เอมี่ไปได้นี่คือแบบก็ยากอยู่ก็คือเราก็คือเว้นระยะให้กับน้องด้วยคือไม่ใช่ว่าเราจะตามติดน้องเกินไปอะไรเงี้ยคือเวลาส่วนตัวก็คือเวลาส่วนตัวแต่ก็ไปนะ
อืม
<laughs> สรุปก็ไปกับพ่อกับแม่ไป
ก็ยืนยันว่าเราเป็นแค่แบบผู้จัดการของเสือเท่านั้นความบริสุทธิ์ใจเนาะ
พ่อกับแม่อยากพักผ่อน ใช่เป็นแค่ผู้จัดการ ณวันนี้เอมี่อยากให้ทุกคนให้กำลังใจเอมี่กับเสือมากกว่าเราทำงานเรากำลังจะมอบความบันเทิงความสนุกสนานให้กับแฟนคลับทุกคนที่ติดตามเราเพราะฉะนั้น รักกันดีกว่าตอนนี้เป็นโรคเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้ว <laughs> เนาะรักกันเถอะอย่าเป็นแบบนี้เลยอะไรเงี้ยเพราะอย่างนึงทุกวันนี้ตั้งแต่เอมมี่ท้องเนี่ย เครียดเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้เอมมี่เครียดมากๆมันทำให้เอมมี่บ้าเพราะเอมมี่บ้าเดี๋ยวเอมมี่ฟ้องก็มาหาว่าเอมมี่เห็นแก่ตัวอีก
อืม
อือหือ
โอเคขอบคุณเอเม่ค่ะอ่ะพิเศษนะ